กราบสวัสดีครับผู้ชมที่เคารพด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ล้างไก่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมานะครับแป๊บนึง อ๋อ เอาละครับผมมาแล้วครับเอาเอาให้ไหมน้ำมันไหลเนี่ยผมไม่ได้น้ำไม่ไหลวะ อ๋ออยู่ตรงนั้นเอง อันดับอันดับแรกนะครับ เราต้องใส่น้ำต้องน้ำเปล่าลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ เอาแค่พอท่วมไก่นะครับ นะครับนะ งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เออล้างไก่เสร็จเลย กันนะครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับ ผมตอนนี้ครับผมใส่น้ำได้จะเต็มแล้วนะครับ ใส่น้ำประมาณสักสามข้อก็เหมือนว่าเท่ากับหนึ่งชูชีน่าจะพอดีนะครับ โอเคครับพอดีครับ นี่นะครับ เอามือนะครับ อันนี้นะครับจุ่มครับว่าวัดได้มั้ง ประมาณสองประมาณนี้ก็น่าโอเคนะครับ เหมือนตอนที่คุณจีบอะจีบประมาณเนี้ย อันนี้ผมจีบเลยด้วยซ้ำไป มาแล้วครับ มาดูครับว่าผมมีอะไรกันบ้าง นี่นะครับเป็นตับนะอันนี้เป็นเลือดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปีกนะอันนี้เป็นเหมือน อันนี้เป็นเนื้อ อาจจะให้ดูตอนละอาจจะให้ดูตอนล้างได้นะครับ ส่วนอันนี้อาจจะมี คลิปนี้อาจจะมีเลือดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นไก่ครับต้องเข้าใจนะครับเวลาพวกคุณล้างไก่คุณแป๊บ เวลาพวกคุณล้างไก่คุณจะได้เห็นนะครับ นี่นะครับฉีกนะครับไม่ไม่ทันใจครับ นี่นะครับแต่ผมจะให้ดูนะ นี่ครับดูครับ นะครับล้างไก่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่นี่ครับไก่ ล้างครับเวลาล้างมันต้องแบบค่อยๆกวนอย่างนี้ครับ ค่อยๆคนไปครับคนนะครับ ครับดูครับครับดิบนะครับบอกไว้ก่อน เด็กครับไม่ควรกินดิบนะครับเตือนนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อล้างก่อนนะครับ อืมล้างไก่นะครับล้างไก่นะไก่ที่ดี นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยล้างไก่นะ นี่ครับเห็นไก่เห็นไก่ไหมครับนี่ครับไก่เห็นไหมครับอืมสวยงามน่ากินมาก นี่ครับน่องโอ้จะเออ นี่ครับปีกนะครับมันต้องกวนๆนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะครับผมไปเอาตะกร้าก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่าครับผมกลับมาแล้วครับเออผมไม่ใช่กำลังผมไม่ใช้เอ่อ แต่ก็ผมต้องรีบทำนะครับเดี๋ยวผมโดนด่านะครับ ต่อไปครับจะเป็นเอ่อให้ดูไม่ให้เป็นเนื้อนะครับน่อง กินข้าวเต็มเลย ใส่ไปหมดเลยนะครับ ถ้าคุณล้างคุณต้องใส่ลงไปหมดเลย มีกระดูกซะด้วยสิ นี่เอิมส่วนเออของเนื้อนะครับ จะให้ดูได้อยู่บางส่วนนะครับ บางส่วนให้ดูไม่ได้นะครับที่ครับ เนื้อชมพูชมพู อาจจะมืด
อาบได้ยัง
ยัง
ทำไมล้างช้าจังเลย ก็แล้วทำไมไม่เอาไอ้นี่มาล่ะ
ฮะ
ก็บอกว่าให้เอากะละมังอะไปอัน กะละมังไม่มีในตะกร้าเนี่ย ไปช้อนอย่างนั้นเดี๋ยวไก่มันก็ออกหมดสิ แล้วบอกว่าให้ล้างแยกส่วนเนี่ย เอาคัดเลยเอาปีกออก ย่างเอานั่นเห็นไหมลงไปแล้วอันนึงน่ะ แล้วล้างเลือดด้วย
โอเค เลือดแป๊บนึงเดี๋ยวล้างให้ โทษทีนะครับเมื่อกี้อาดาครับ เดี๋ยวผมล้างเลือดกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ตวงครับที่ผมบอกครับ แต่ถ้าเลือดเนี่ยอาจจะตวงหน่อยก็ประมาณสักข้อหนึ่งครับเนี่ยตอนนี้ครับตามดูครับดูดูคนนี้ครับตอนนี้ ต้องรอครับยาวๆครับแป๊บ ล้างเลือด
เอาเนี่ย
ฮะ
ล้างแล้วก็ปีกอะใส่นี่มาให้มันสะเด็ดน้ำ
โอเคครับ
แล้วก็เลือดอะ
ครับผมครับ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 
แล้วก็เอาใส่ในตะกร้าแล้วก็
โอเคครับ เดี๋ยวคงน่าจะ เราน่าจะได้ล้างไก่อีกรอบแล้วครับ ผมต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับท่านผู้ชม เราล้างให้สะอาดเลยครับ ไม่ควรครับต้องให้ไม่ถึงครับ เห็นไหมครับไก่ น่ากินนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลานะครับผม มันเป็นปลานะครับมันเป็นไก่ครับน้อง เอาละครับสะเด็ดน้ำอืม เอาครับ ส่วนเลือดเนี่ยยากสุดครับ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไปกดแรงกับมันหรือว่าคุณไปทับมันเนี่ย มันแตกนะครับ เราต้องล้างอย่างระวัง โอเคล้างดีขึ้น
แกงไก่
แกงใต้ คนใต้ชอบกินแกงใต้ คือผมเนี่ยต้องมาใส่น้ำอีกรอบนะครับ เดี๋ยว ผมใส่น้ำผมใส่น้ำเสร็จนะครับ นะครับท่านผู้ชมผมจะให้ดูนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ นี่คือ เลือดนะครับ คุณต้องระวังเป็นพิเศษครับมันแตกง่ายมากเลย ไม่ได้ครับฉีกตายผมนะครับ นี่นะครับ เอาเลือดใส่ตะกร้านะอ้าว เอาแบงค์ครับสวัสดีครับ ก็แข็งดีนะ แต่เวลากัดมันนุ่มๆจัง โอเค โอ้ กินข้าวมาเต็ม แน่นอนชัวร์ แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างล้างให้สะอาด ล้างไป เขย่าเลยก็ได้อะ ถ้าอยากเพิ่มความร้อนก็ต้องเขย่านะครับ อาจจะเขย่าได้เยอะไม่ได้นะครับแต่ว่า อุ้ยเจ็บไหม นะครับเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เลือดก็ส่วนของเลือดนะครับ ไก่ก็ส่วนของไก่นะครับ เอิมผมจะผมอาจจะ ถ่ายคลิปต่อนะครับ ล้างมือก่อน แล้วคุณอาจมีคำถามว่าพี่ครับแล้วเอาน้ำล้างไก่ไว้ทำไงน้ำล้างไก่เออปลูกต้นไม้ได้นะครับอ่า นี่ครับน้ำล้างไก่ ผมจะต้นไม้นะ ให้ต้นไม้ไปส่วนกระมังเนี่ยเอาคว่ำนะครับพี่น้องจำไว้นะครับเอาคว่ำแล้วก็อันนี้ เอาไปทิ้ง แล้วก็เอาอันนี้อันนี้ ผมจะเอาขยะไปทิ้งก่อนนะครับไปแล้วครับ ออกมาแล้วครับผมก็ จะปิดคลิปวิดีโอเท่านี้นะครับผมต้องเอาอันนี้อันนี้ให้อ่าทำกับข้าวผมกินครับบ๊ายบาย